ตอนนี้นะตอนอานนท์ตอนไนท์โดนจับธรรมศาสตร์บอกเลยว่านักศึกษาธรรมศาสตร์ทุกคน
เก่งมากอ่ะตัวนี้ต่อ ทำหัวมันก่อน วงกลม
เปิดเวทีพิเศษเต็มที่
ขีดลงมา โอเค ขีดขึ้น ลากไปเลย ลากให้มันตรงครับ ลากให้มันตรงเส้นครับ น้อง มันไม่ตรงเส้นครับ เอาใหม่ ลบ ลบ ไม่ตรงเส้น ลบ ตัวนี้ลบ
เหมือนเจได้ไหมอ่ะ
หนูลาก ต้องลากให้มันตรงเส้นครับ อ่ะ
พี่เนยเหมือนเจได้เลย
เออ โอเค อันนี้ เอา เดี๋ยวค่อยทำ อันนี้ ต่อเลย ขึ้นไป ให้มันตรงเส้นครับ โอเค เก่งมาก พอ ตัวสุดท้าย โอ้โห ทำหัวมัน ลากลง อ่ะ ให้มันตรง ให้มันตรง อ่ะ ลบก่อน โอเค อ้าว ไม่ตรงเลยครับ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ
โอเคเสร็จแล้ว
ไม่เอามันไม่ตรงครับ เอาใหม่ เห็นไหม มันตรงไหมครับ ไม่ตรงเนาะ มันไม่ตรงครับ ไม่ตรงต้องลบออก แล้วก็เขียนใหม่ อ้าว ไหน อ่ะ ให้มันตรงๆนะ ค่อยๆลูก ค่อยๆ โอเค ตบมือให้ครอบหน่อยครับ เห็นไหม สวยหรือเปล่า ดูนะ คอตัวอะไร ตัวอะไร
ตัว วอควาย
คอควาย เก่งมาก เสร็จแล้วกลับมาจากโรงเรียนต้องทำการบ้านให้เสร็จ
เว้ยนี่อันนี้ทำไมอ่ะ